เรื่องเล่าหลวงปู่สวง นั่งอยู่ใต้น้ำโดยไม่จมน้ำ ในช่วงฤดูแล้งของปีหนึ่งที่ลำน้ำสายใหญ่แห่งหนึ่ง ชาวบ้านพากันมาหาปลาและนั่งพักผ่อนตามริมตลิ่ง ท่ามกลางบรรยากาศเย็นสบาย หลวงปู่สวงก็เดินทางมาถึง ท่านเดินมาหยุดอยู่ที่ริมน้ำ มองดูสายน้ำไหลเอื่อย ก่อนจะเดินลงไปโดยไม่พูดอะไร ตาเลียด เสาศิลา ชายชราผู้เคารพนับถือหลวงปู่มาเนิ่นนาน เห็นดังนั้นก็จ้องมองด้วยความสงสัย หลวงปู่สรวงเดินลงน้ำไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายทั้งร่างท่านจมหายไป เฮ้ย หลวงปู่จมน้ำไปแล้ว ใครบางคนอุทานขึ้น เวลาผ่านไปนานนับชั่วโมง หลวงปู่ก็ยังไม่โผล่ขึ้นมา ชาวบ้านเริ่มกระวนกระวาย บางคนคิดว่าท่านจมน้ำตายแล้ว แต่ตาเลียดกลับไม่เชื่อ เขารู้ดีว่าหลวงปู่ไม่ใช่คนธรรมดา จึงตัดสินใจกระโดดลงน้ำเพื่อตามหาท่าน เมื่อลงไปใต้น้ำ ตาเลียดต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ที่ก้นแม่น้ำเขาพบหลวงปู่สวงกำลังนั่งขัดสมาธิบนขอนไม้เก่าๆ แต่สิ่งที่เหลือเชื่อที่สุดคือ รอบตัวท่านไม่มีน้ำเลย แทนที่จะถูกน้ำท่วมทับเหมือนสิ่งอื่นๆในแม่น้ำ บริเวณรอบตัวหลวงปู่กลับเป็นโพรงอากาศใสราวกับฟองแก้ว ท่านนั่งนิ่ง สีหน้าเปี่ยมไปด้วยความสงบ ไม่มีแม้แต่ฟองอากาศลอยขึ้นมาเหมือนคนที่กลั้นหายใจ ตาเลียดถึงกับอึ้งจนแทบลืมหายใจ เขาไม่เคยพบเห็นสิ่งใดมหัศจรรย์เช่นนี้มาก่อน ในใจรู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ด้วยความตกใจปนศรัทธา เขารีบโผล่พรวดขึ้นจากน้ำก่อนจะเล่าให้ชาวบ้านฟัง ทุกคนที่ได้ยินต่างพากันขนลุกซู่ บ้างยกมือขึ้นไหว้ท่วมหัว พากันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หลวงปู่เป็นพระอภิญญาแท้ๆ ท่านอยู่เหนือโลกจริงๆ ตั้งแต่นั้นมา ตำนานเรื่องหลวงปู่สวงนั่งใต้น้ำโดยไม่จมน้ำก็แพร่สะพัดไปทั่ว ใครได้ฟังก็ยิ่งศรัทธา เชื่อว่าท่านมิใช่เพียงพระนักปฏิบัติธรรม แต่เป็นผู้วิเศษที่มาโปรดสัตว์อย่างแท้จริง เรื่องราวของหลวงปู่สรวงที่สามารถนั่งใต้น้ำโดยไม่จมน้ำ สอนให้เราเห็นถึงพลังแห่งจิตที่เหนือธรรมชาติ และความสงบที่แท้จริง หากเราฝึกจิตให้มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งรอบตัว เราก็สามารถอยู่เหนือความกลัวและความทุกข์ได้ อีกแง่หนึ่งคือ ความศรัทธาและการเปิดใจ ตาเลียดเชื่อมั่นในหลวงปู่สวง จึงได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ก่อนใคร เปรียบเสมือนในชีวิต หากเราศรัทธาในความดีและความเพียรพยายาม เราอาจได้เห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกินคาดหมาย สุดท้าย ปาฏิหาริย์แท้จริงอาจไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่คือการฝึกจิตใจให้สงบและมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับโลกภายนอก ดังเช่นหลวงปู่สวงที่สามารถอยู่ได้ทุกที่ ไม่ว่าจะบนดิน ในน้ำ หรือแม้แต่เหนือกาลเวลา